ฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ ถ้าท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างรวดเร็ว กด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับ ขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ รายการเนี่ยครับเป็นรายการที่นำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับคดีรถชน คดีอุบัติเหตุ คดีประกันภัย เช่นเคยนะครับ วันนี้ทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยมีหลักกฎหมายดีๆ แล้วก็มีคำพิพากษาศาลฎีกานะครับ ซึ่งศาลเนี่ยท่านเนี่ยเคยได้วินิจฉัยไว้ว่าเหตุการณ์เนี่ยซึ่งเกิดในลักษณะแบบเนี้ยในกรณีที่เกิดเหตุรถชนกันแล้วเนี่ยศาลท่านเนี่ยจะวินิจฉัยว่ายังไงก่อนอื่นนะครับ ถ้าสมมุติเกิดว่าเป็นเกี่ยวกับกฎหมายเกี่ยวกับพวกรถชนนะครับ ก็จะมีกฎหมายเนี่ยของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยในหมวดของกลุ่มละเมิดเนี่ยจะเข้ามาเกี่ยวข้องเลยนะครับ มาตรา สี่ร้อยยี่สิบ นะครับเขาก็วางหลักเอาไว้เลยนะครับว่าผู้ใดจงใจหรือประมาทเลินเล่อทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมาย ให้เขาเสียหายถึงแก่ชีวิตก็ดี แก่ร่างกายก็ดี อนามัยก็ดี เสรีภาพก็ดี ทรัพย์สินหรือสิทธิอย่างหนึ่งอย่างใดก็ดี ท่านว่าผู้นั้นทำละเมิดจำต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนเพื่อการนั้น อันนี้ก็คือหลักกฎหมายเนี่ยของมาตรา สี่ร้อยยี่สิบ ที่ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยเขาวางหลักเอาไว้นะครับแต่บังเอิญว่าคดีเนี้ยเป็นเรื่องที่ลูกจ้างนะครับไปกระทำละเมิดในทางการที่จ้างนายจ้างเนี่ยก็ต้องร่วมรับผิดประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับเขาก็วางหลักเอาไว้ในมาตรา สี่ร้อยยี่สิบห้า นะครับนายจ้างต้องร่วมกันรับผิดกับลูกจ้างในผลแห่งละเมิด ซึ่งลูกจ้างได้กระทำไปในทางการที่จ้างนั้น อันนี้ครับก็เป็นของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ที่เขาวางหลักเอาไว้เลยนะครับ เกี่ยวกับนายจ้างลูกจ้างทีนี้ครับเรามาดูข้อเท็จจริงในคดีนี้นะครับ ลูกจ้างขับรถประจำของจำเลย ขับรถไปในทางการที่จ้างชนรถคันอื่น เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ก็ได้สั่งให้ลูกจ้างเนี่ยของจำเลยก็คือสั่งให้ลูกจ้างของนายจ้างเนี่ยนะครับ ขับรถยนต์ไปสถานีตำรวจ เพื่อตกลงใช้ค่าเสียหาย ดังนี้เป็นเรื่องเกี่ยวเนื่องกับเหตุที่เกิดขึ้นในทางการทางที่จ้างของ จำเลยนะครับ ก็คือจำเลยเนี่ยคดีเนี้ยเขาโดนฟ้องนะครับ ก็เป็นนายจ้าง ยังไม่ขาดตอน ลูกจ้างของจำเลยขับรถไปชนกับรถที่บุตรโจทก์ขับ บุตรโจทก์ตายจำเลยจึงต้องรับผิด เรื่องที่มันเกิดขึ้นนะครับ มันเป็นอุบัติเหตุเนี่ยซึ่งเกิดขึ้นเนี่ยสองครั้ง ครั้งที่หนึ่งเนี่ยนะครับ ก็คือว่าเขาเนี่ยขับรถไปเนี่ยนะครับ แล้วก็ไปชนอีกคันหนึ่งของผู้เสียหายอีกคันหนึ่งนะครับ แล้วพนักงานตำรวจเนี่ยนะครับเขาก็ เชิญลูกจ้างเนี่ยให้ไปเจรจาเรื่องค่าเสียหายกันที่โรงพักบังเอิญว่าจังหวะว่าที่เขาขับรถไปที่โรงพักเนี่ยเพื่อที่จะไปเจรจากันเนี่ย ลูกจ้างท่านเนี่ยครับขับรถเนี่ยแล้วไปชนนะครับไปชนกับรถอีกคันหนึ่งเนี่ยครับเป็นบุตรของผู้เสียหายนะครับเสียชีวิตเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อเท็จจริงแล้วก็คำพิพากษาศาลฎีกาเนี่ยที่เขาโต้เถียงกันนะครับโจทก์เนี่ยบุพการีนะครับญาติของคนตายเนี่ยนะครับเขาก็มาฟ้องนะครับฟ้องว่านายบุญมาเนี่ยครับลูกจ้างของจำเลยเนี่ยได้ขับรถของจำเลยออกปฏิบัติหน้าที่ตามที่จำเลยมอบหมายด้วยความประมาทไปชนนะครับรถบุตรโจทก์เนี่ยนะครับซึ่งขับสวนทางมาเนี่ยทำให้บุตรโจทก์เนี่ยนะครับบุตรโจทก์เนี่ยก็คือบุตรของผู้เสียหายเนี่ยนะครับถึงแก่ความตายขอให้จำเลยชดใช้ค่าเสียหายแก่โจทก์นะครับพอโจทก์ฟ้องมาในลักษณะว่าเนี่ย ลูกจ้างเนี่ยประมาทนะเป็นเหตุให้ลูกเขาเขาเสียชีวิต จำเลยเนี่ยนายจ้างเนี่ยนะครับเขาก็มาให้การต่อสู้เลยว่านายบุญมาเนี่ยนะครับเป็นลูกจ้างชั่วคราวของจำเลยไม่มีหน้าที่ขับรถยนต์และการที่นายบุญมาเนี่ยซึ่งเป็นลูกจ้างเนี่ยขับรถจำเลยจนเกิดเหตุคดีนี้ไม่ไม่ใช่การกระทำในทางการที่จ้าง แต่ได้ขับรถจำเลยเนี่ยก็คือขับรถของนายจ้างเนี่ยไปโดยพลการ ทีนี้พอศาลท่านฟังเนี่ยจากคำฟ้องและก็คำให้การแล้วเนี่ยศาลชั้นต้นเนี่ยนะครับก็พิพากษาว่านายบุญมาเนี่ย ซึ่งเป็นลูกจ้างนะครับชนรถบุตรโจทก์นั้นมิใช่เป็นการปฏิบัติหน้าที่ไปในทางการที่จ้างศาลชั้นต้นท่านฟังท่านเชื่อนายจ้างนะครับพิพากษายกฟ้องก็คือยกฟ้องนายจ้างในคดีนี้เลยนะครับผู้เสียหายนะครับก็คือโจทก์ในคดีเนี้ยซึ่งเป็น บุพการีนะครับเขาก็ ไม่เห็นด้วยกับศาลชั้นต้นเขาก็อุทธรณ์แต่ศาลอุทธรณ์นะครับท่านฟังข้อเท็จจริงเนี่ยดูจากที่ ศาลชั้นต้นเนี่ย วินิจฉัยแล้วเนี่ยกับข้อเท็จจริงในสำนวนคดีเนี่ยศาลอุทธรณ์เนี่ยท่านพิพากษากลับนะครับก็คือพิพากษาให้นายจ้างเนี่ยชดใช้ค่าเสียหายเนี่ยในคดีเนี้ยให้กับโจทก์ก็คือบุพการีของคนตายนะครับคือพ่อแม่ของคนตายเขานะครับต่อมานะครับนายจ้างเนี่ยเขาก็ไม่เห็นด้วยเพราะสองศาลเนี่ยพิพากษาเนี่ยศาลชั้นต้นเนี่ยเขาหลุดเลยแต่พอมาศาลอุทธรณ์เนี่ยศาลอุทธรณ์เนี่ยท่านพิพากษาให้เขาเนี่ยต้องชดใช้เขาก็ไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์นะครับเขาก็ฎีกาขึ้นมาจำเลยเนี่ยฎีกานะครับศาลฎีกาฟังข้อเท็จจริงว่า นายบุญมาเนี่ยลูกจ้างของจำเลยเนี่ยได้ขับรถยนต์ของจำเลยเนื่องจาก การปฏิบัติหน้าที่ในทางการที่จ้างแล้วไปชนรถของผู้อื่นนี่นะครับก็คือว่าศาลฎีกาเนี่ยท่านบอกว่า ปฏิบัติหน้าที่นะปฏิบัติหน้าที่ในทางการที่จ้างแล้วแล้วก็ไปชนรถของผู้อื่นนะครับ เจ้าพนักงานตำรวจเห็นว่าจำเลยเป็นผู้ผิด จึงให้จำเลยขับรถไปสถานีตำรวจเพื่อตกลงค่าเสียหาย โดยเจ้าพนักงานตำรวจเนี่ยนั่งรถของจำเลยไปด้วย ระหว่างทางนะครับด้วยความประมาทของจำเลยก็คือของตัวลูกจ้างนะครับได้ชนรถของบุตรโจทก์นะครับทำให้บุตรโจทก์เนี่ยก็คือบุตรของผู้เสียหายเนี่ยนะครับในคดีเนี่ยถึงแก่ความตาย ซึ่งการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสั่งให้นายบุญมาเนี่ยขับรถไปที่สถานีตำรวจเพื่อตกลงใช้ค่าเสียหายก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับเหตุที่นายบุญมานะครับลูกจ้างเนี่ยขับรถไปชนท้ายรถของผู้อื่น เกี่ยวแก่การปฏิบัติงานในทางการที่จ้างของจำเลย เป็นมูลเหตุนะครับเมื่อมูลเหตุเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยมาจากเรื่องดังกล่าว จะถือว่าเหตุที่นายบุญมาเนี่ยขับรถโดยประมาทเนี่ยไปชนบุตรโจทก์เนี่ยขับสวนทางถึงแก่ความตายนั้นเนี่ยมิใช่เกี่ยวเนื่องกับการปฏิบัติงานในทางการที่จ้างของจำเลย โดยปฏิบัติงานเนี่ยในทางการที่จ้างของจำเลยเนี่ยได้ขาดตอนไปแล้วหาชอบไม่นะครับ การที่ตำรวจนะครับเขาเนี่ยสั่งให้ตัวลูกจ้างเนี่ยขับรถไปเนี่ยเพื่อที่จะไปเจรจาค่าเสียหายกันที่โรงพักเนี่ยนะครับมันยังไม่ขาดตอนนะครับดังนั้นเนี่ยพอลูกจ้างเนี่ยไปประสบอุบัติเหตุเนี่ยขับรถเนี่ยไปชนกับบุตรโจทก์ตายเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกันนะครับเกี่ยวเนื่องจากเหตุแรกเนี่ยซึ่งกระทำในทางการที่จ้างตัวลูกจ้างรายเนี่ยนะครับประสบเหตุเนี่ยอันแรกเนี่ยไปชนท้ายเขาพอมาครั้งที่สองเนี่ยมาชนชนบุตรโจทก์ตายเลยศาลท่านวินิจฉัยว่านายจ้างเนี่ยต้องร่วมรับผิดนะครับถ้าสมมุติเกิดว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนี่ยอยากจะดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้เพิ่มเติมนะครับท่านเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่คำพิพากษาฎีกาที่ แปดเก้าเจ็ดทับสองพันห้าร้อยสิบเก้า ฎีกานี้อาจจะเก่าหน่อยนะครับแต่ก็เป็นหลักที่ศาลเนี่ยท่านตัดสินแล้วก็เอามาวินิจฉัยนะครับเช่นเคยนะครับหากท่านเห็นว่ารายการเนี่ยนะครับถ้ามีสาระและเป็นประโยชน์เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยเนี่ยทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์อาจจะกดติดตามกับทีมงานของเราเนี่ยอาจจะส่งหัวใจดวงเล็กๆมานะครับเพื่อวันข้างหน้านะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยมีหลักกฎหมายดีๆหรือว่ามีคำวินิจฉัยของศาลนะครับซึ่งข้อเท็จจริงเนี่ยเกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับในลักษณะแบบนี้ศาลท่านเคยตัดสินมาว่าอย่างไรเนี่ยทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็จะไปค้นคำพิพากษาศาลฎีกาเนี่ยเพื่อที่มานำเรียนนำเสนอกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับถ้าสมมุติเกิดว่า ท่านที่ประสบอุบัติเหตุนะครับแล้วถูกรถชนเนี่ยถ้าท่านเนี่ยไม่รู้ว่าเอ๊ะจะไปปรึกษาใครคดีทำไมถึงไม่คืบหน้าทำไมถึงคู่กรณีไม่ติดต่อท่านมาเลยก็โทรมาปรึกษาทีมงานทนายอ้อได้นะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็พร้อมที่จะให้คำแนะนำถ้าเมื่อเกิดว่าท่านเป็นฝ่ายถูกเนี่ยท่านจะได้ไปเรียกร้องกับคู่กรณีเขาอย่างไรนะครับส่วนส่วนท่านที่ขับรถไปชนเขาเนี่ยแล้วถ้าท่านเป็นฝ่ายผิดเนี่ยก็อยากให้ท่านเนี่ยรีบช่วยเหลือแล้วก็มีน้ำใจนะครับกับคนที่เราเนี่ยขับรถไปชนเขาอยากเป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งคนที่ประสบอุบัติเหตุด้วยแล้วก็ทั้งคนที่ขับรถไปชนเขาด้วยนะครับทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากเป็นกำลังใจขอให้ผ่านปัญหาต่างๆเนี่ยไปได้ด้วยดีนะครับ วันนี้ครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยขอขอบคุณนะครับทุกท่านเนี่ยที่สละเวลาเนี่ยดูคลิปรายการของเราวันนี้ทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็ขออนุญาตจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณท่านมากนะครับ